สวัสดีค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันภายในงานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดราชบุรีค่ะและตอนนี้จะอยู่กับพี่แจ็คนะคะเป็นอีกหนึ่งผู้ที่มาเปิดแผงเปิดร้านในงานของเราค่ะสวัสดีพี่แจ็คค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่แจ็คค่ะพี่แจ็คมาไกลไหมคะมาจากจังหวัดไหนเอ่ย
ประจวบครับผม
โอ้ประจวบเลยนะคะมากับเรางานในวันนี้เนี่ยเราจัดงานด้วยกันทั้งหมดสี่วันเลยนะคะโต๊ะแดงวันนี้เราเปิดให้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขายได้สี่วันเลย
ครับผม ครับ ครับ
คิดว่างานนี้คุ้มไหม
อ๋อ คุ้มครับ
คุ้มแน่นอน
ครับ คุ้มแน่นอน
เอาละค่ะแน่นอนค่ะสำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะพี่แจ๊คขาวันนี้เราเอาพระอะไรมายังไงบ้างเอ่ย
อ่า เป็น อ่า
ส่วนใหญ่เป็นพระบูชาเนาะใช่ไหม
ใช่ เป็นพระบูชา
ค่ะแล้วพระอะไรเป็นจุดเด่นของแผงเราคะพี่
อืม
มีพระองค์ไหนเด่นๆไหมคะนำเสนอสักหนึ่งองค์ได้ไหม
ทุกประเภทมันเด่นเสมอกันหมดเลย
<laughs> ก็คือมองไปแล้วนี่ละลานตาเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมเออขนาดเราเป็นคนปล่อยเองเรายังละลานตาเองเลยใช่ไหมคะฉะนั้นผลประกอบการตลอดตั้งแต่วันที่สิบสองที่ผ่านมาได้รับเงินเข้ากระเป๋าไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
<laughs> ละลานตาใช่ครับใช่ครับ ใช่ๆ ๆ ๆ ครับ อ่า ประมาณ ประมาณ สี่หมื่น ครับผม
อ๋อแล้วอย่างนี้อยากจะให้งานในครั้งหน้าเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
อืม อ๋อ อ่า ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วนะ
โอเคแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ๆ
เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราจัดงานประกวดในครั้งหน้าคุณพี่จะมาไหมคะ
อ้อ มาแน่นอน
เนี่ยสอบถามสักนิดนึงเพราะว่าอาจารย์โอ๊ตบางแพเนี่ยนะคะหรือว่าพี่โอ๊ตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนะคะท่านเลยนะคะที่จัดงานประกวดในครั้งนี้ขึ้นมาแล้วก็มาเปิดแผง
ใช่ ครับ ครับ
ช่วยนะคะพี่น้องในวงการพระเครื่องนะคะให้ได้ในราคาพิเศษกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรู้จักอาจารย์โอ๊ตอยู่แล้วไหมคะ
ครับ ครับ อ๋อ ใช่ ผม อ่า ประกอบการกะเขาอยู่แล้วที่ตลาดกอบคุณ
อื
อา
ม
ก็เลยแบบ อ่า เป็น เอฟ ซี อะ พูดง่าย ๆ <laughs> เอฟ
ค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงอาจารย์โอ๊ตไหมคะ
ซี อ่า อาจารย์โอ๊ต อ่า เขาเป็นบุคคลที่อัธยาศัยดีไมตรีดี
ค่ะ
ตอบรับดี ให้เกียรติบุคคลทุกคน ทุกเพศ อยากให้ดำรงอย่างนี้ต่อไป
โอเคนะคะพี่แจ๊คค่ะแล้วงานในครั้งหน้าเราจะได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน
<chuckles> ครับ ใช่ เจอกันแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
นะคะสุดท้ายนี้นะคะให้พี่แจ๊คฝากอะไรนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะเข้ามาในวงการพระเครื่องหรือชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องเหมือนเราค่ะเชิญค่ะ
ครับผม อ่า โอเคนะครับ ในนามของ อ่า ผู้ประกอบการทางด้านพระเครื่องพระบูชา อ่า เรียนเชิญผู้ประกอบการโต๊ะแดง จรยุทธ์ต่างๆ มาร่วมประกอบการกันได้นะครับ ทุกสนามในนามของ อ่า อะไรนะ คุณบวร ประธานโอ๊ตบางแพ ครับผม
ก็หวังว่างานในครั้งต่อๆไปเราก็จะได้เจอพี่แจ็คในทุกๆครั้งนะคะขอให้พี่แจ็คร่ำรวยนะคะคว้าเงินกลับบ้านหลักแสนหลักล้านเลยนะ
โอเคครับ อาโอเคครับ โอเคครับครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณพี่แจ็คค่ะ เอาละค่ะและนี่คืออีกหนึ่งท่านนะคะที่มาเปิดแผงกับเรานะคะในราคาโต๊ะแดงค่ะเพียงแค่โต๊ะละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและงานในครั้งนี้มีมากกว่า
ครับ ครับ
หกพัน โต๊ะด้วยกันค่ะ
ครับ